เลาะป่านะครับมื้อนี้ เลาะป่าโคกนะครับ โคกภูขน ป่าหินสวยๆงามๆของ จังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้ยังบ่เป็นที่ท่องเที่ยวเฮียครับ ตอนนี้ เป็น มีถ้ำนะครับปูนเข้าไปถ้ำไปแล้ว นะฝนตกอะโซนโฮมได้นะครับโซนโฮมได้ นี่ เป็นก้อนหิน ซับซ้อนนะครับ สลับซับซ้อนกันไป หินสวยๆนะครับโอ้ สูง ครับไม่ได้ปลาต้องเมืองเลยนะครับพา เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยว ป่าโคกนะครับ โคกภูคนนะครับ อยู่บ้านปลาต้องเองนะครับนี่ โอ้หินสวยงามนะครับพุ่นสูง เดี๋ยวอีกน้อยก็อีผาขึ้นไปถึงพุ่นนะครับหินสวยงาม นะครับ หน้านี้หน้าแรงนะครับอาจจะแห้งแรงเดี๋ยวจักหน่อยหนึ่ง แต่ ก็ยังสวยดีอยู่นะครับป่าหิน หินโคกปูนงามขนาด นะครับ เดี๋ยวหน้าพ่นกับบ้าต้องกะอี้ มาถ่ายทำให้ เพื่อนๆเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาเก็บภาพหน้าแรงไปดูซะก่อนนะครับ ว่ามันงามขนาดใด นะครับหิน สวยงามนะครับ ครับอยู่บ้านพึ่งตำบลวังยาวนะครับนี่สวยนะครับ สวยงามนะครับ ครับโขดหินสวยงามนะครับ สูง พุ่นนะครับ สูงลึก พูน นอกจากวิวสวยๆแล้วยังมี ผู้สาวสวยๆมาอยู่ พูนนะ อันนี้หน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนนี้บ่ต้องห่วง สวยงามมากนะตรงนี้ เป็นโคตรผาหินสูง ต้องตามไปเบิ่ง โอ้คักแหะนะไปยืนนั่น โอ้ นะครับโขดหินสูง สูงแท้
ผจญ ผจญภัย
นะครับ มีแต่ต้นไม้กับโขดหินนะครับล้วนๆเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นปลาโคกนะครับ บางคนก็เอิ้นว่าคุณมิ่งนะครับคุณมิ่งเมืองเลยว่าซั่น แต่ตรงนี้บ่ได้จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเทียนะครับอยู่ที่ปลาโคก ผู้คนนะครับบ้านบ่อตองนี่แหละ ครับเอามาเบิ่งกันว่า โอ้วิวงามขนาด ตรงนี้สูงนะครับ สูง
โอ้นี่รอยอะไรเนี่ย
ลองขึ้นได้บ่ขึ้นถึง นี่ไปทางนี้ ขึ้นบนหักไม้กัน เดี๋ยวจะขึ้นไปดูวิวสูงๆนะครับ
ได้ไหมกลัวตก
ขึ้นได้ นะครับ ตรงนี้เป็นโคกภูคนนะครับ
ก็ขึ้นไม่ได้กลัว
ขึ้นไม่ได้มาชมวิวตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมาชมวิว
กลัวมากมัน
นี่ครับสูงมาก
สูงมากกลัว
ครับ
กลัวความสูงอ่ะ
ว่าความสูง สูงขนาดตรงนี้ก็สูงมากแล้วครับ
นี่ก็สูงมากแล้วเนี่ย
นี่
สูงจริงๆเนี่ยอย่าขึ้นไปดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปครับไปดูขึ้นเลย ครับนู่นสูงนะครับ นู่นต้นไม้อยู่ข้างล่างนู่น
โอ้เนี่ย
นู่นครับ
อยากขึ้นไปตรงนี้
สูงมากเลยนี่ขึ้นไปแม่นะ ขึ้นไปตรงที่ไอ้บล็อกกัน
ว่าลงไม่ได้ที่
นะครับ กำลังเดินไปดู
เดี๋ยว
วันนี้ดูฉบับเต็มนะครับโคกภูขน ครับเบิ่งฉบับเต็มเลย
โอ้วันเดียว
งามขนาดนะครับ
ไม่เคยมาเกิดมาไม่เคยเห็นนี่เลยโอ้สวยมากเลยพ่อ
ปูน วิวงามสูง
ขึ้นมาสวยจัง โอ้เนี่ยสวยมากเลย มันเป็นบริเวณใหญ่
อุ้ย นะครับเบิ่งก่อน
สวยอยู่ใกล้บ้านเรานี่เองพ่อ
นะครับสูงมากครับคุณ สูงขนาดอันนั้นอยู่ล่างพุ่นครับ สูงนู่น เอายางมาเด้อนะ
ความโอ้สวยใครเอา ขวดมากินไว้ข้างบนเนี่ยโอ้สวยมาก
เอายังก็ สวยครับอันนี้ วิวงามสวยนะครับ
โอ้
นั่งกันได้มานั่งนี่ได้เนี่ย
ความสวยอยู่ที่บ้านเรานี่เอง เนี่ย
นี่สูงเท่าฟ้าเลยครับ นี่นั่งดงลางนะนั่งดงลาง
ความสวยอยู่บ้านเรานี่เองไม่ต้องเที่ยวไกล
ครับสุดยอดเลยครับนู่น ไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะครับว่างั้น มาเที่ยวนี่
ไป 100 กว่าจังหวัดมาเนี่ย
ที่นี่เมืองเลยนะครับ
มันมี72 จังหวัดน่ะไปเที่ยวมาก็ความสวยอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ย
นู่นครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตแล้วเนี่ย
เป็น โคกสวยงามนะครับ ปูนสูงนะครับนี่โคตรหินนะครับอยู่บนโคตรหิน
ความสวยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองใกล้ๆตานี่เอง
นี่เราอยู่บนยอดไม้เลยครับนี่ อยู่เพียงระดับยอดไม้เลยนะครับอยู่ต้นมันอยู่ล่างพุ่น ครับ โขดหินสวยงาม
ใกล้กำลังจะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว มันสวย ถ้าเราไม่
ครับตัวนี้เป็นป่าภูคนนะครับ เป็นป่าที่สวยงาม ป่าโคตรหินนะครับ เป็นป่าไม้ใหญ่ อุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้บาตองอีผาบึงเต็มที่เลยครับ ท่านใดที่ชอบธรรมชาตินะครับ ชอบป่าไม้ชอบภูเขานะครับ ก็ ติดตามบึงบาตองแล้วก็จังใดก็ให้ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กำลังใจบาตองได้จักหน้อยนะครับ บาตองก็ ยินดีเต็มใจที่ถ่ายทอดให้ดูนะครับ
ดอกไม้ป่าเนี่ย
ครับนี่ดอกไม้ป่านะครับลูกไม้ป่านะครับ ติดตามโขดหินเต็มเลยนะครับ มีทุกก้อนนะครับ
สวยมาก
ครับขนาดหน้าแรงนะครับ เนี่ย ตอนนี้เมษายนนะครับ เดือน 5แล้ว เดือน 5เดือน นั่นแหละ ก็ตามไปเบิ้ง อู้น ป่าไม้นะครับ เอาเบิ้งกัน โอ้ยก้อนหินนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตรงนี้ สวยงามมากเลยนะครับ บางคนก็เอื้นว่าขุนมิ่งเมืองเลยว่าซั่น นี่ ครับ สุดยอดนะครับภูเขาหิน หินเป็นลูกเป็นซ้อนๆกันเต็มไปเบิดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องอีพา เพื่อนๆไปเบิ่งให้ ใจเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเมษายน ปลายเดือนเมษายน 66นะครับ โอ้นมันก็อี แห้งแรงแดดจักหน่อยแต่ก็สุดความสวยงามครับ บ่แพ้บนอื่นนะครับ สุดยอดเลยครับ
ให้ดูด้วย
โอ้ หนังแบบเฮา เมื่อยแล้วว่าท่านไปสวนถ้ำแล้ว นี่ กำลังขึ้นไปถึงแล้ววันนี้
สวยมาก สงสารกล้วยไม้อ่ะไฟไหม้หมด
สุดยอดเลยครับ ความงาม โขดหินที่สวยงามนะครับ พวกผู้คน บ้านพึ่งตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ วันนี้บ่าวต้องก็อี้พาเที่ยวเต็มที่เลยครับ พาเพื่อนๆที่บ่เคย มาเที่ยว จังหวัดเลยนะครับ เบิ่งแต่ทั้งๆที่บางคนอยู่จังหวัดเลยแท้ๆก็บ่เคยมาจักเที่ยก็มีนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นโคกหินสวยงาม นะครับ สวย หมากหินก็เป็น รูปลักษณะหลายอย่างนะครับ รูป พระพุทธรูปก็มี เป็นรูปปลาก็มีนะครับ เป็นรูป หลายอย่างเป็นกำแพงก็มีนะครับนี่ เป็นแบบหุ่นยนต์ก็มี นะครับ บ่าวต้องไปพาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้เบิ่งเบิดมื้อก็บ่จบนะครับ หลายนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มีป่าหินป่าต้นไม้นะครับ บ่ฮกนะครับ ย่างไปได้สบาย มาหน้าแล้งก็แห้งแล้งได้จักหน่อยนะครับ ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอา
เออ ไอ้
เดี๋ยว
สวยงามนะครับ นี่มีตามโขดหินก็มีแต่ไอ้ กล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้ป่านะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่
เต็มไปเลยกล้วยไม้ป่าเนี่ย
บางส่วนก็ไฟไหม้ไปก็มี ไฟเข้านะครับ
ดูกล้วยไม้ป่าเนี่ย
นะครับ แต่ส่วนมากก็ ที่บ้านบ่าวต้องก็ ชาวบ้านนะครับ ก็ทางผู้นำหมู่บ้านเขาก็พา ดับไฟป่าอยู่นะครับ บางครั้งก็ดับบ่
กล้วยไม้ป่าเต็ม
บ่ถึงเลยเนี่ยนะครับ มีแต่ต้นกล้วยไม้ป่านะครับนี่
ดูนี่
กล้วยไม้ป่า เราก็ต้องให้หาเบิ่ง ปูนนะครับ อันนี้โขดหินสูงครับ บ่แม่นต่ำๆเด้ครับนี่
กล้วยไม้ป่าสวยนะ
นะครับ นี่ต้นกล้วยไม้ป่า นี่ครับ ถ้ามาหน้าฝนนี่ก็ยิ่งงามกว่านี้นะครับ มาหน้าฝน อันนี้ยอดต้นไม้แล้วครับ
ก้อนหินโน้นก็สวยนะ
นู่น
หินตั้ง หินตั้งกัน
ยอด เราอยู่บนยอดต้นไม้เลยครับ เนี่ยตรงนี้
หินซ้อนกันนะ ขึ้นไปถ่ายดูดิ
นู่น หินสลับซับซ้อนนะครับ เป็นหน้าผานะครับ ลงไปล่างพุ้น
เราก็น่าจะวิจัย
สุดยอดนะครับ ครับ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งของ ป่าภูคนนะครับ ป่าภูคน ก้อนหินแต่ละก้อนนี่มี ดอกกล้วยไม้ป่านะครับเนี่ย ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งก็เลย
เนี่ย
ที่ดูแห้งแล้งได้จักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็สวยงาม นะ ดอกไม้ป่า
สวย
นะครับ นะ มีแต่ดอกกล้วยไม้ป่าทั้งนั้นเลย นี่ครับ สวยงาม เต็มหมากหินเลยครับ โอ้ย มีแต่โขดหิน โขดหินที่สวยงามนะครับ โขดหินป่าไม้ภูเขา นะครับ ถ่ายให้ดูรอบๆนู่น วันนี้ป้าต้องพาเลาะป่านะครับ เข้าป่า มาชม วิวสวยงามแบบธรรมชาตินะครับ ป่าไม้ภูเขาโขดหินนะครับ อยู่ภูคนนะครับภูคน <coughs> บ้านพึ่ง ตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สับตะไคร้นะครับ ให้ กำลังใจบ่าวตองด้วยนะครับ อันนี้บ่าวตองพามาเที่ยวป่า เรา อยู่กับป่านะครับ บ้านบ่าวตองนี่อยู่ป่า
ถึงบ้านนาน้ำข้าวร้อนเนี่ย
เรา เป็นมิตรกับป่าไม้นะครับ
นี่อะไร
ป่าไม้ภูเขาเป็นชีวิตจิตใจของเรานะครับ ความสวยงามนะครับของ ป่าไม้และก็ภูเขาก้อนหินโขดหินนะครับ นี่ของเล่น เด็กๆบ้านนอกนะครับนี่ ของเล่นเด็กๆบ้านนอก
โอ้ไฟไหม้ป่าไฟไหม้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาฝนตกแล้วก็ฟื้น
เสียดายจังเนาะ
ครับไฟเข้านะครับ ผู้นำหมู่บ้านก็พาไป เขตไฟป่าอยู่นะครับ เราก็รักษาไฟป่าอยู่แต่มันบาง จุดบางตำแหน่งก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับมันกว้าง นี่บีขึ้นไปนี่เนี่ย
ขึ้นไม่ได้สูง
ได้
ขึ้นไม่ได้สูง
เอาค่อยๆขึ้น
ก็ตกไม่เอาอ่ะ
บ่ ความสวยงามนะครับก้อนโขดหินสูงคนนะครับ เท่าสูงเท่าภูเขาเลย
ที่ขึ้นอ่ะ เป็นถ้ำอะไรเนี่ย เจอถ้ำแล้ว
นะครับสวยงาม
ตรงนี้ก็ได้
มีแต่ป่าหิน โอ้โหก้อนหิน ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ อันนี้เป็น โคกผู้คนนะครับ โคกผู้คน เป็นป่าหินที่สวยงามนะครับ
สวยงาม
ป่าหินต้นไม้นะครับหิน สวยงาม แปลนดีนะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ก็ว่าก้อนหินนะครับ สวยงาม อันนี้บ่าวต้องมีโอกาสว่างๆก็ได้พา <coughs> มาถ่ายทำให้ เพื่อนๆดูนะครับ นะครับ มีแต่ป่าหินเลย ครับหินสวยงาม
นี่สวยเลย โอ้ยสวยมาก เนี่ย นี่สวยมากนะ
แต่ชนผมมีถ้ำนะครับ มีถ้ำเราเจอถ้ำแล้ว เจอถ้ำแล้ว นี่ครับ เจอถ้ำแล้ว
สวยจริงๆ
กล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้ป่าขึ้นตามโขดหิน
เลย
นู่นครับโขดหินเยอะแยะเลยครับ อันนี้มักปินวินนะครับ มักปินวินของเล่น สมัยเด็กหน่อยของบาต้องนะครับ มาเบิ่งการเล่นมักปินวินกันนะครับ นู่นอีขึ้นไปที่สูงๆแล้วก็โยนลงมานะครับอีมุ่นติ้วริ้วติ้วริ้วเลยนะครับ เห็นปะครับ เอาไหม น่ะ นะครับครับ มันอีปินวินปินวินปินวินลงมาเนี่ย นี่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 ครับ <laughs> นี่ เล่นมักปินวินนะครับ นี่ นี่ครับ แต่ตอนเด็กน้อยบ่ต้องกันเล่นแบบนี้เนี่ย ครับ โอเคนะครับ มาเวลาบ่ต้องอีมาเล่นมักปินวินกับมาเล่นอยู่ป่าโคกเนี่ยครับ ขึ้นไปก้อนหินสูงๆแล้วก็อี โยนมากไม้ลงมานะครับ มากไม้นี่เขาเอิ้นมากยางนะครับ ต้นยางนะครับ นะครับเขาเอิ้นมากปินวินนะครับบ้านบ่ต้องเอิ้นมากปินวิน เนี่ยนี่สถานที่เล่นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ
ถ้ามันหลงดี ตรงไหนวะ
สุดยอดนะครับ เป็นป่าภูเขานะครับ ครับนี่มักเป็นวินนะครับ มักเป็นวินหรือมักหยาง <coughs> ของเล่นเด็กน้อยตามบ้านนอกนะครับ สมัยบ่ต้องเป็นเด็กน้อยก็เล่นอยู่นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เป็น ป่าโคกปูข้นนะครับ
เมื่อย
อยู่บ้านพึ่ง ตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
สำรวจป่ามาเมื่อย
วันนี้ป้าต้องพามา เที่ยวเบิงป่าหินนะครับป่าหินป่าไม้ใหญ่นะครับ
สำรวจที่สวยงาม
สวยงามนะครับ <coughs> โอ้ งามขนาด มีแต่ป่าหินกับ
อยากเบิ่งคลิปดีๆให้ติดตามเพิ่นแน่
ต้นไม้ใหญ่นะครับ
อยากผู้ใดอยากเจอคลิปดีๆงามๆให้กดติดไลค์กดติดตามให้เด้อ
เป็นขุนมิ่งจังหวัดเลยนะครับขุนมิ่งเมืองเลยนะครับ ข้างบนเป็นป่าไม้ใหญ่ข้างล่างเป็นป่าหินนะครับ บลกนะครับ มาเที่ยวได้นะครับผม สวยงามเที่ยวได้ตลอดปีนะครับ นี่หน้าแรงกะอาจอี แห้งแรงได้จักหน่อยค่ะถ้าหน้าฝนแล้วสุดยอดนะครับหน้าฝนหน้าหนาวสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ก้อนหิน สวยงามนะครับ โอ้สวยงามขนาด หินปลาผู้คนนะครับ
ต้นไม้
สูง สูงขนาดครับ โคนหินสูงสวยงาม
มีดอกไฟไม้ป่าไร่
ข้างบนก็เป็น ต้นไม้นะครับ ดอกต้นไม้ ไม้ป่าโคนหิน ตรงนี้เป็น ป่า ผู้คนนะครับ บ้านพึ่ง อยู่จังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆคนใดอยากมาเที่ยวครับมาเที่ยวได้นะครับ มาต้องถ่ายทอดให้ ชม คร่าวๆนะครับมื้อนี้ ว่างแล้วก็เลยพามาเที่ยวชม เป็นก้อนหินเป็นตับๆเลยนะครับสลับซับซ้อนเต็มไปหมดเลย นะครับ สุดยอดเลยนะครับป่าหิน <coughs> มองรอบข้างไปตรงไหนมีแต่หินนะครับ ก้อนหินใหญ่
ตามที่สุด
เพื่อนๆคนใดอยากมาเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ป่าหินป่าต้นไม้นะครับ สวยงาม ใครก็มาเที่ยวได้นะครับ อยู่บ้านบ่าวต้องเองนะครับเนี่ย
สวยงามอ่ะ
บ้านบ่าวต้องเอง บ่าวต้องก็เกิดอยู่กับป่านะครับ เกิดที่นี่นะครับ เกิดอยู่หมู่บ้านพึ่งนี้แหละ ตัวที่นี่โตที่นี่นะครับ แล้วก็เราก็อนุรักษ์ที่นี่นะครับ เรารัก พื้นป่านะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับ บ่ตัดไม้ทำลายป่า เพื่อนๆคนใดที่ เบิ่งแล้วเห็นว่ามีประโยชน์สวยงามดีก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจบ่าวต้องเดี๋ยวบ่าวต้องก็อี้ถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ มีลายยางนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยว มื้อหน้าก็เอาสิ่งดีๆในหมู่บ้านมาให้ดูนะครับ
อยากดูก็ตามมา